ตอนนี้เฮากำลังเก็บของกลับบ้านค่ะพี่น้อง
ครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวหาหาดูด้วย
กลับแล้วนะคะ
มีอะไรเอาได้ไหมเนี่ย
เธอดูอะไรอ่ะ
เอาดูว่ามันมีอะไรเอาได้ไหม
โอ้
ขอเช็คราคาไว้หน่อย
สบู่ยาสระผมมีนะ
เออเดี๋ยวไปเอาไปเอาดีกว่า
ที่เขา เอาไปกลับบ้านอ่ะ
น้ำน้ำอย่าลืมนะครับพกรองเท้าหน่อยได้ไหมเนี่ย
วิบ้าเขาให้เอาไปด้วยเหรอ
เอาไปผมไม่มีในรายการที่ว่าเสียตังค์นี่
<laughs> พี่พี่เขาสิบดาเธอติ นั่นน่ะขวดยาสระผมน้อยๆแน่ๆเอาไปให้เมือดเออ
เอาเอา เอาเอาได้ไหม
เราเราไม่ได้งกนะคะ แต่มันเป็นเงินของเราที่เราจ่ายแล้ว
อันนี้แปรงสีฟัน
อ่าแปรงสีฟันก็เอาค่ะ
อันนี้ไม่รู้อะไรเอาหมด
ที่อันขอบผมแก้วน้ำย่อของเพิ่นไปด้วยล่ะ
นี่อันนี้สบู่
อืมสบู่
นะ อันนี้ถุงใส่ของนะให้กลับบ้านครับ
ถุงใส่ของก็เอาไว้ใส่พวกอัน อันผ้าหนวกน้ำไม้ผู้หญิงทิ้ง
ไม่เอาไม่ต้องนะไม่ต้องเอาขนาดนั้นก็ได้
บีมันเอาหมดแล้ว
เนี่ยเห็นไหม นี่ก็เอาไว้
ใส่มึงดูเอาถุงมาบ้างดู
แล้วครับเดี๋ยวเอาทิชชู่ก่อนทิชชู่ ทิชชู่ก่อน นะ
แม่นี่เอาไปให้หมดเลยชิจูบให้เรือเลย บี
ทิชชู่ก่อน นะ เนี่ยได้ทิชชู่ก็
เออเอา
ให้เยอะเลยเห็นไหม นี่ของเราไปกลับบ้านนะฮะ
เห็นไหม อืมรองเท้าก็เอา <laughs> ดีนบอกแก้วน้ำเข้าไปน้ำ
ไม่ได้แก้วน้ำไม่ได้แก้วน้ำไม่ได้ เอาละ